สวัสดีครับผม สวัสดีครับ มาเจอกันอีกหนึ่งคันนะครับผมเข้าใหม่นะครับผมก็ MT03 ผมขายไปเยอะมากนะครับ เข้ามาอีกหนึ่งคันสีดำนะครับสียอดนิยมเลยนะครับ รถคันนี้จดปี 2016 นะครับผม จดปี 2016 นะครับของแต่งมีอะไรบ้างเรามาไล่ของแต่งก่อนชิลนะครับผมอันนี้ตัวอะไรไม่รู้นะเขาเรียกตัวอะไรไม่รู้นะน่าเป็นจมูกว่า <laughs> จมูกนะผมเรียกจมูกแล้วกันครับการเบรกก้านคลัตช์แต่งมานะครับ คันนี้การเบรกก้านคลัตช์แต่งมามันปรับระดับได้นะครับ ปรับระดับได้นะการเบรกก้านคลัตช์แต่งมานะครับผมอากาศหม้อน้ำแต่งมา ครบๆนะอากาศหม้อน้ำแต่งมา ท่อฟูนะครับท่อฟูปลายทรง Akrapovic นะครับเสียงไม่ได้ดังมากนะมีที่อุดจุกอยู่นะครับมีที่อุดจุกเลยท้ายสั้นนะครับผมท้ายสั้นนะท้ายสั้นก็ใส่มาด้วยนะท้ายสั้นใส่มาด้วยโอเค ประมาณนี้นะประมาณนี้นะของแต่งมีประมาณนี้แหละครับแล้วก็มีสติ๊กเกอร์ฝาถังน้ำมันครับ GTR ประมาณนี้นะครับผม ของแต่งประมาณนี้นะ ของแต่งประมาณนี้แต่คันนี้ราคาดีนะผมบอกราคาดีนะครับผมเดี๋ยวค่อยบอกถ่ายคลิปราคาเท่าไหร่นะคันนี้เริ่มต้นออกรถ0 บาทไม่ต้องเริ่มต้นนะฮะออกรถ0 บาทนะฮะออกรถ0 บาทกันไปเลยทีเดียวนะครับผมโอเคนะ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Bike Nice Shop ด้วยนะครับผมMT03 คันนี้ก็มีของแต่งบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับผมแต่สภาพโดยรวมก็ยังสวยนะครับอาจจะมีร่องรอยการใช้งานรอยขนแบบบ้างนิดหน่อยเดี๋ยวเรามารีวิวรอบคันกันนะครับผม คันนี้เป็น Yamaha MT03 จดปี 2016 นะ คันนี้เป็น คันที่จดปี 2016 สภาพโดยรวมสวยเลยรถบ้านมือเดียวนะ น่าจะมือเดียวนะถ้าผมจำไม่ผิดนะรถบ้านมือเดียวนะครับผมโอเค อ่ะโอเคนะเรามารีวิวรอบคันกันเลยนะครับผมอ่ะไฟหน้าสวยๆ อาจจะมีเหลืองๆนิดๆหน่อยๆนะตามการใช้งานถือว่าสภาพดีนะครับถือว่าสภาพดีนะโช้คสวยๆนะครับผมกาดหม้อน้ำก็สวยๆนะบางคนหน้าสวยๆยางยังเป็นยางเดิมจากโรงงาน นี่ยังเป็นยางเดิมจากโรงงานเลยนะครับยังเป็นยางเดิมจากโรงงาน จานเบรกสวยๆนะครับจานเบรกก็สวยๆผ้าเบรกพระเบรกเต็มผมดูแลให้เรียบร้อยนะครับผม MT03 มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ MT03 นะครับ Z300 มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งนะครับปัญหาอะไรนะครับที่ผมเจอบ่อยนะครับปัญหาหลักเลยคือสีเครื่องลอกนี่นะฮะ นี่ครับแต่ไม่มีผลกับเครื่องยนต์นะครับใช้งานปกติเลยนะครับสีลอกเนี่ย นะครับมันเป็นปี 2016 ครับมันใช้งาน ผ่านการใช้งานมาในระดับหนึ่งแล้วนะครับผมก็มีเสียใครซีเรียสก็ผ่านไปได้เลยนะครับผม แต่ราคาดีนะเครื่องก็โอเคนะครับสวยๆนะ ท่อฟูโอเคนะครับผม ชุดทรงชุดสีก็สวยๆนะเบาะก็โอเคนะสวยๆนะครับผม สวยๆชุดสีข้างหลังก็สวยๆนะครับท้ายสั้นไฟเลี้ยวก็แต่งมาไฟเลี้ยวแต่งมายางเป็นยางเดิมจากโรงงานถ้าผมจำไม่ผิดเอ้ยยาง ยางนี่เป็นยาง Pirelli หรือเปล่าขอโทษทีอ่ะอันนี้เป็นยางน่าเปลี่ยนมาแล้วนะครับก็ดอกก็ยังเหลือเยอะนะ Pirelli Angel หน้าก็ Pirelli หน้าหลัง Pirelli ด้วยได้ยางแบบค่อนข้างเต็มอ่ะยาง Pirelli ด้วยนะครับผมจานเบรกสวยๆนะครับผมผ้าเบรกเต็มๆนะผ้าเบรกก็ ยังเหลือเยอะนะครับผมเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับผมโอเคประมาณนี้ท่อแต่งท่อฟูลนะ ประมาณนี้เลยนะครับผมออกรถ0 บาทนะผ่อน 2,500 กว่าๆโคตรถูกอะ <laughs> นะโคตรถูกเลยรถสีฝั่งนี้สวยๆนะครับผมตัว ครอบโซ่นะครับบังโซ่นะครับเป็นคาร์บอนนะครับแต่งมาด้วยนะครับผมโซ่สเตอร์ก็โอเคสวยๆนะครับโซ่สเตอร์ก็สวยๆใช้งานได้ปกตินะครับผม นี่ฮะเอาเครื่องฝั่งนี้ก็สวยๆนะครับผมสวยๆเลยประมาณนี้นะ คันนี้ผมขายถูกกว่าคันอื่นที่ผมขายมานะครับเพราะว่านี่แหละมันมีตรงนี้แหละครับตำหนิตรงนี้นี่ ตรงนี้นะฮะสีมันลอกๆนิดหนึ่งแต่ไม่มีผลกับเครื่องยนต์นะใครบอกว่าบางคนบอกว่าเฮ้ยพี่ทำสีมาหรือเปล่าไม่ได้ทำสีนะครับปกตินะครับใครใช้ MT03 Yamaha R3 จะรู้เลยหรือใครใช้พวกตระกูล Z300 Z250 นะครับแล้วก็ที่อยู่แถวนะครับที่อยู่แถวพวกน้ำเค็มนะไปหมดนะฮะไปหมดแล้วสีลอกหมดอะเละเทะหมดนะครับโอเคนี่ครับประมาณสีประมาณนี้นะฮะ แต่รถไม่ล้มไม่ชนไม่มีอุบัติเหตุหนักนะฮะอันนี้มีร่องรอยการใช้งานประมาณนี้ขนมงขนแมวไหมเห็นป่ะครับเนี่ย ประมาณนี้เองครับขนมงขนแมวนะครับประมาณนี้ นะครับผมอ่ะข้างหน้าก็สวยๆนะครับผมนี่ฮะขนาดแม็กเนี่ยสียังลอกนิดๆหน่อยเหมือนตามดนะครับนะฮะเหมือนตามดนะครับโอเคประมาณนี้นะ สวยๆนะฮะก็สภาพดีดีนะเครื่องโคตรดีเลยนะครับผม โอเคนะเข้าถังน้ำมันก็สวยๆนะครับผมสวยแฮนด์นงแฮนด์ก็สวยๆนะครับผมมาพร้อมกับกุญแจ2ดอกครบนะครับมีนี่ มีตีแถมให้ด้วยนะ <laughs> โอเคเรามาดูเนี่ยอันนี้ยังลอกนะครับเนี่ยคืออย่างเงี้ย นะครับผมแนะนำนะคนที่ใช้นะครับอย่าใส่พวงกุญแจนะครับเนี่ยใส่พวงกุญแจอย่างนี้แล้วมันจะตีตรงเนี้ยสีมันลอกหมดเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม มันตีตรงเนี้ยสีลอกเลยนะ โอ <coughs> เค เรามาดู ไมล์ครับไมล์ 20,000 ตีไปประมาณ 25,000 แล้วกัน 24,000 กว่าๆนะครับ 24,400 กว่า นะครับรถบ้านมือเดียวก็ถือว่าไม่เยอะนะปี 2016 นะฮะปี 2016 ถือว่าไม่เยอะเลยถือว่าน้อยนะครับผมเรามาฟังเสียงท่อฟูกัน นี่ คือเสียงมันจะไม่ค่อย ดังมากนะแต่มันก็ดังในระดับหนึ่งนะแต่มันไม่ค่อยดังมากเพราะว่า มันมีจุกอยู่นะครับใครอยากลั่นๆก็เอาจุกนี้ออกนะครับจุกเนี่ยปลายท่อเนี่ยเอาจุกนี้ออกมันก็จะลั่นๆกว่าเดิมนะครับมันจะลั่นกว่าเดิมอีกนะครับผมประมาณนี้นะ คือโดยรวมผมว่ามันก็โอเคนะสภาพโดยรวมก็ยังสวยนะ ยังสวยๆนะครับผมนะ ระบบไฟทำงาน 100% นะครับผม เครื่องทำงาน 100% ผมมีประกันหลังการขายทุกคันอย่างที่ผมบอกนะ 2,000 โลนะครับหรือ <coughs> เฮ้ย2 เดือนหรือ 1,000 โลนะครับผมรับประกันการใช้งานได้เต็มที่เลยนะครับผมโอเค ประมาณนี้ ขอแห้งขอแห้งนะ <coughs> โอเคนะครับผมอ่ะใครยังไม่มีรถ ขับกินลมหน้าหนาวก็ไม่ใช่แล้วหน้าหนาวมันผ่านไปแล้วเมืองไทยหน้าหนาวแป๊บเดียวนะหน้าหนาวแป๊บเดียวนะครับผมคันนี้ฟรีดาวออกรถ0 บาทนะครับออกรถ0 บาทเลยผ่อน 2,500 นิดๆ 2,500 กว่าๆนะประมาณ 2,500 กว่าๆ4 ปีเลยนะครับผมโคตรถูกเลยนะใช้เงินออกรถ0 บาทเลยนะครับไม่ต้อง เสียค่าอะไรทั้งนั้นนะครับผมก็คันนี้เงินสดนะครับจัดไปราคาดีเลยนะครับ เงินสดจัดไปแค่ 75,000 พอนะครับ 75,000 บาทจบเลยนะครับได้300 ซีซีมือหนึ่งมัน180,000ละนะครับ เหลือ 75,000 เอ้ย 75,000 บาทนะครับออกรถ0 บาทผ่อน 2,500 กว่า4 ปีนะครับผมใครสนใจโทรได้เลยนะครับผม 0826871231 0826871231 หรือจะ add ไลน์ผมเบอร์นี้ก็ได้นะครับผมอ่ะโอเครับประกันรถสวยแบบนี้เลยนะฮะประมาณนี้เลยอาจจะมีเนี่ยคือปกติเนี่ยคันเนี้ยผม MT03 ผมจะขายอยู่ 79,000 80,000 85,000 ประมาณนี้นะถ้าปี 18 แล้วผมขายประมาณ 89,000 90,000 ประมาณนี้ครับแล้วแต่สภาพแต่เนี่ย คุ้มครับโคตรคุ้มเลยมีตำหนิแค่ตรงนี้เห็นไหมนี่สีมันลอกตรงนี้นิดเดียวนะครับ ใครซีเรียสก็ผ่านไปก่อนนะครับผมก็ใครไม่ซีเรียสก็ จบคันนี้เลยนะครับผมได้ ท่อฟูด้วยนะครับท่อฟูด้วยถ้าท่อฟูนี่ก็หลายตังค์อยู่นะของแต่งก็ประมาณนี้สวยๆนะ สวยๆเลยนะครับผมโอเคใครสนใจยังไงนะครับ ลองเข้ามาดูนะที่ Bike Nice Shop นะครับผมลองเข้ามาขับดูนะครับผมลองเข้ามาขับดูได้นะครับหรือมาเยี่ยมชมคันอื่นก็ยินดีให้บริการนะครับผมใครสนใจยังไงก็ลองมาดูหารุ่นนี้อยู่ลองมาดูนะครับผมผ่อนอย่างกับเวฟเลยนะฮะผ่อนถูกกว่าเวฟอีกนะครับผมได้300 ซีซีไปขับใช้ทำงานก็ได้ออกทริปก็ได้โอเค นะ300 ซีซีโอเคนะไม่ขี้เหร่นะสวยๆเลยนะโอเค ใครสนใจยังไงก็ทักมานะครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่เดี๋ยวมีเข้าอีกหลายคันนะรอติดตามได้เลยนะครับผมตอนนี้ที่ร้าน Bike Nice Shop น่าจะจองเกือบหมดแล้วนะครับเกือบหมดแล้วนะเกือบหมดแล้วนะครับผมขอบคุณลูกค้าที่น่ารักทุกคนนะครับผมที่ไว้วางใจ Bike Nice Shop คลิปหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณครับ